สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูทางเข้าคลองเนกวิวอีก หนึ่งเส้นทางนะครับ เราเริ่มจาก สามแยกนาพรุนะครับ อันนี้เราก็มาจากเส้นสี่แยกเบญจมะนะครับ มาจากสนามบินนะครับ ก็ ตอนนี้ก็
เวลา 14.50
เวลานะครับ 14.50 นะครับตอนนี้เราจะขึ้นสะพานลอยนะครับ ซึ่งเป็นสะพานลอยที่ใช้ข้าม ทางแยกนาพรุนะครับ ตรงด้านขวามือของเส้นนี้ก็จะมีปั๊มใหญ่ปั๊มปตท.นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นอ้อมเมือง นะครับ เป็นจากสามแยกนาพรุนะครับ
ว่า
ครับเห็นป้ายปตท.นะครับ เป็นอ้อมเมืองเรียกว่าเส้นจังหุนสามแยกนาพรุนะครับ เป็นเส้นที่ ถ้ามาจากสุราษฎร์ก็อ้อมเมืองนครมา แล้วก็สามารถที่จะ ไปจังหวัดสงขลาโดยที่ไม่ต้องผ่านในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เส้นนี้จริงๆก็เป็นถนน4เลนนะครับแต่ช่วงหลังจากลงจากสะพานลอยข้ามทางแยกเนี่ยก็ จะเป็นถนน2เลนไปก่อนนะครับ แต่ว่าทาง ก็ได้เวนคืนแล้วก็พร้อมที่จะขยายเป็น4เลนหมดแล้วนะครับ ก็ที่ไปก็เดี๋ยวเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สังเกตง่ายๆก็คือจากนี้ไปเนี่ยก็จะไปเจอ สะพานลอยข้ามทางรถไฟครับ ก็จะเป็นเส้นทางต่อไปเส้นทางนี้ก็จะมีการจราจรมากขึ้นนะครับ เพราะว่า จะไปเชียรใหญ่ ไปหัวไซ หรือไม่ไประโนดไปออกสงขลานะครับ เข้าจังหวัดสงขลาได้ทางนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะครับ ถ้าเรามาจากสุราษฎร์นะครับ
เส้นอ้อมเมือง
เป็นเส้นเขาเรียกถนนบายพาสนะครับ เส้นอ้อมเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จริงๆถ้าเป็นแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ก็ค่อนข้างเป็นที่นา ซึ่งถ้าเป็นแถวๆนี้ส่วนใหญ่น้ำจะท่วมนะครับ แต่ว่าที่ คลองเนกวิวเนี่ยจะเป็นที่สูงนะครับ น้ำจะไม่ท่วมนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่น ของตรงพื้นที่นะครับ ที่เรามีการทำแบ่งขายนะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ที่มาจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช ไปเขาชุมทองนะครับ อันนี้ก็เป็น เส้นทางเมื่อก่อนก็เวลาจะเดินทางไป กรุงเทพนะครับ ก็ต้องขึ้นรถไฟแล้วก็ผ่านเส้นทางตรงนี้นะครับ เป็นถนนทาง รถไฟนะครับ โอเคครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับทางที่จะเข้าตรง ที่ดินของเราก็ ข้างหน้านะครับ พอลงสะพานเสร็จ ก็จะมีป้ายบอกว่าบ้านปลายนานะครับ ก็จะเห็นป้อมตำรวจนะครับ ช้างซ้ายนะครับ
นส 3080
เส้นนส3080นะครับ ก็จะถึงสี่แยกแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับ ก็จากตรงนี้ไปนะครับ เส้นถนนที่เป็น สี่เลนเส้น แยกนาพรุจังหูเนี่ยเข้าไป1 กิโลนะครับ ก็ นะครับ ตอนนี้เราก็ ทางเข้าก็จะผ่านตลาดนะครับ ครับมีช้างซ้ายนะครับ ผ่านตลาดเรามีตลาดสดอยู่ตรงทางแยกนะครับ แล้วก็ เข้าไปนะครับ โอเคนี่ก็ผ่านหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นชุมชน นะครับ ก็เป็นตรงนี้เป็นศูนย์กลางของตำบลช้างซ้ายนะครับ เพราะว่าตำบลช้างซ้ายจะยาวนะครับ จากตรง ข้ามกับเป็นเซ็นทรัลนะครับ ที่หัวถนนมาถึงตรง เลยไปถึง
อันนี้เข้าไปกี่กิโล
ทางไปรถพิบูล 1 กิโลครับ เข้าไป1 กิโลนะครับก็ตรงนี้ก็เป็น แยกชุมชน ขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ในของตำบล เพราะว่า เราก็มีอาคารพาณิชย์ นะครับ มีร้านตอนนี้ก็มีคนทยอยมาเปิดร้าน นะครับ ทั้งร้าน สินค้าขายส่งนะครับ ร้านอาหารสัตว์
อ๋อถนนนี้กว้าง15เมตร
ครับ ก็ ถนนคิดว่าน่าจะกว้างประมาณ15 เมตรครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ นะครับ ก็ตรงข้ามก็จะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาถมที่ครับ ก็กำลังจะก่อสร้าง
นะครับ 1 กิโลพอดีเลย
นะครับ ก็1 กิโลพอดีนะครับ ก็จากแยกนาพรุมาใช้เวลานะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาประมาณ4 นาที 5 นาทีนะครับ4 นาที 50 กว่านาที นะครับ ก็มาถึงโครงการของเรา นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นใกล้มากนะครับถ้ามาจากถนนใหญ่ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราได้มา รีวิววันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ